สวัสดีครับผม พ้อผมเก่าครับผม กับบ่าวแก๋งนะครับ กับช่องบ่าวแก๋งชาแนลนะครับผม วันนี้พากันมาใส่เบ็ดครับผม แก้มือครับ ฝนตกเมื่อคืนนะครับ <laughs> แก้มือครับผม มื้อนี้ นี่ครับผม ใส่เหยื่อจิ้งหรีดนะครับ มื้อนี้ครับผม นี่เบ็ดนะครับ มื้อนี้เบ็ด 100 กว่าคันนะครับ 100 กว่าหลังครับผม เบ็ดนี่ มื้อนี้ครับผม ลุยคนเดียวครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าสิหมานบ่หมานนะครับมื้อนี้ ขอจะฝนจะตกก็พอครับ <laughs> เป็นเหยื่อจิ้งหรีดนะครับ เพราะว่าคันฝนตกเหยื่อมันสิบ่ลอยนะครับ เหยื่อสิบ่ดิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับผม มื้อนี้เบ็ด 100 กว่าหลังครับผม กับเหยื่อจิ้งหรีดครับ เดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันครับผมว่าสิหมานบ่หมานนะครับผม เดี๋ยวสิเบิ่งหมายครับว่าไปทางไหน เดี๋ยวสิเบิ่งนะครับ ครับผม ผมก็ใส่แว่นละ ใส่แว่นกะลอนละครับ นี่ครับผม หมายไปนี่นะครับผม นี่ หมายไปนี่นะครับ ตรงพุ้นก็สิเป็นถนนใหญ่นะครับ นี่ ผมก็ใช้ลงพี่ครับผม นี่แหละครับผม นี่ครับผม หมายครับผม มื้อนี้ครับ เดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันครับผมว่าสิหมานบ่หมานนะครับ ผมก็เสียบค่ำๆ เดี๋ยวเสียบเบ็ดก่อนนะครับ นะ ต้องเสียบอาจสิบ่ได้ถ่ายเบิ่งนะครับผม เพราะว่าเบ็ดมันหลายเนาะ เดี๋ยวถ่ายยามด้วยกันนะครับผม ไป ถ่าลุ้นกันครับผม มันหมานครับผม ค่ำคืนนี้ครับผม ครับผม เดี๋ยวนี้ครับ ผมเสียบจิ้งหรีดนะครับ นี่ผมก็ใส่มันลอยจังซี่นะครับ นี่ครับ แล้วแต่สูตรครับ สูตรไผสูตรมันนะครับ นี่ครับผม นะครับผม นี่ เซฟ วิธีการเสียบนะครับ นี่กระสิลอยเห็นบ่ครับ เดี๋ยวลุ้นด้วยกันครับผมว่าสิหมานบ่หมานนะครับ ค่ำคืนนี้ครับผม รอติดตามครับ ครับผม ไป เดี๋ยวเราไปยามเบ็ดกันครับผม มืดมาอีกแล้วครับผม ย่านฝนตกค่ำอีกอยู่ครับนี่ มื้อนี้นะครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งเบ็ดกันครับ เริ่มมืดมาอีกแล้วครับ ฝนตกค่ำอีกแล้วคือ ครับผม อ้าว เรียบร้อยครับผม โห ใส่คุเลยนะครับ <laughs> บ่ได้เอาถุงมานะครับ มันหมานครับผม ครับผม อ้าว อีกหนึ่งแต้มครับผม แต้มสวยๆ ครับ โอ้ย เอาแล้วครับผม นี่ แต้มสวยๆ ครับผม จิ้งหรีดก็เหมิดแล้วครับ เบ็ด 100 กว่านะครับ เดี๋ยวยามหลบนะครับ เดี๋ยวว่าสิถืกบ่ถืกนะครับผม สองแต้มแล้วครับผม เดี๋ยวลุ้นด้วยกันครับผม จิ้งหรีดหมดแล้วครับ คงสิได้กู้นะครับ วันนี้ครับผม แต้มสวยๆ ครับผม ครับผม ถืกแล้วครับ อู้ ไซส์สวยๆ ครับ เอาแล้วครับผม ไซส์สวยๆ ครับ นี่ คือบ่ได้กู้หมดนะครับ สิเอาไว้ประมาณ 30 หลังนะครับ เพราะว่าจิ้งหรีดมันบ่พอนะครับ จิ้งหรีดที่เหลืออยู่มันบ่พอนะครับ ก็เลยสิเอาไว้ประมาณจัก 30 หลังนะครับ เบ็ด 100 กว่าหลัง คันใส่หมดเนี่ย จิ้งหรีดบ่พอแท้ครับ ก็เลยสิเอาไว้จัก 30 นะครับ เพราะเหงื่อจิ้งหรีดนี่กินมันหลอนเร็วนะครับ แล้วก็เปลืองนะครับ โอเคครับผม สามแต้มแล้วครับผม ครับผม แต้มสวยครับผม โอเค นี่ ครับผม ยามกลับไปกลับมาดีนะครับ <laughs> เพราะว่าเหงื่อจิ้งหรีดมันหลอนเร็วนะครับ แล้วก็ปลาบ่ได้กินเลิกนะครับ กินเหงื่อจิ้งหรีดนี่ ปลาสิกินบินๆ นะครับ หลุดเร็วนะครับ คันขยันยามนะครับ ถืกดีๆ นะครับ แต่ว่ามันก็ต้องเปลืองนะครับ ต้องเปลืองจิ้งหรีดเนี่ยนะครับ ว่ากินบินแฮงนะครับ นะ โอเคครับผม นะ มันหมานครับ ครับผม ยางมาก หลังนี่มีดึงครับผม อู้ อู้ ใส่สวยๆ ครับ จะหลุดเด้อ จะหลุดเด้อ เอ้ย ปลาใส่งามๆ ครับ ได้อยู่ครับ เหงื่อเหมิด โอ้ ใสงามครับ
บ้านเหมือนนี่บ่ เออ เฮ้ย
ถืกอยู่ยังวะ
เออ หมดแล้วบ่นี่ เบิ่งหมดแล้วบ่
หมดแล้วนี่ ผมกู้เบ็ดครับ
เออ แล้ว
ครับผม นี่กู้เบ็ดกลับมาส่วนหนึ่งนะครับ ครับผม นี่กู้เบ็ดกลับมาส่วนหนึ่งนะครับ <laughs> เหงื่อเหมิดนะครับ ก็เหลืออยู่ 30 กว่าหลังนะครับ สิเสียไปอยู่นะครับ เดี๋ยวหาลุ้นกันมื้อเช้านะครับผม โอเคครับ นี่เบิ่งครับ เบ็ดผม โอ้ เดี๋ยวลุ้นกันมื้อเช้านะครับ ว่าที่เหลือสิถืกบ่นะครับผม ครับผม สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผม เดี๋ยวมาลุ้นเบ็ดในกันครับผมว่าสิได้บ่นะครับ เช้านี้นะครับ สิมีโตบ่นะครับ เดี๋ยวลุ้นกันครับผม นี่ครับผม บรรยากาศยามเช้าครับผม เดี๋ยวลุ้นกันครับผม เช้านี้ สิหมานบ่หมานนะครับผม ไป ติดตามครับผม ครับผม โอ้ <laughs> โอ้ย เหลือไว้แต่ซากครับ ห่วย เช้านี้ครับผม อาจจะเป็นพวกหอยครับ กินครับผม นะ เบิ่งครับ เหลือซ้ำนี่ โอ้ย โอเคครับ เดี๋ยวปลดก่อนครับ โอ้ย ยัง <laughs> ครับผม ลุ้นกันครับ เอา โอ้ นึกว่าสิแห้วนะครับ ได้แล้ว โอ้ มาจากไหนนี่ปลาดุก <laughs> มาไหนรุ่นนี้ครับ โอ้ย นี่เขาใส่เหยื่อจิ้งหรีดนะครับนี่ ตัวเดียวก็เอาครับ เช้านี้ครับผม นะ นี่นะครับผม ปลาดุกน้อยตัวหนึ่งนะครับผม เช้านี้ ก็อีกตัวหนึ่งก็ถืกจ่อครับ ตับไตไส้พุงเสียหมดนะ เช้านี้ครับผม เรียบร้อยครับผมสวัสดีครับผม ครับผมก็ ขอฝากช่องนะครับเด้อกับช่องบ่าวแก๋ง ชาแนล นะครับผมทาง YouTube นะครับฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม ส่วนใส่เหงื่อมันหล่อนครับเพราะว่าผมใส่เหงื่อจิ้งหรีดนะครับมันหล่อนเร็วนะครับ ผมยังครับผม มีมือใดมือใดครับผมหมานหมานนะครับ อากาศก็ฝนสิตกอีกแล้วครับเสาร์นี้ครึมๆล่ะนะครับผม ไป เสาร์นี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม เดี๋ยว รอบหน้าลุ้นกันใหม่นะครับผม ไป สวัสดีครับ ลุงหน่อยตัวนึง <laughs> ครับผมไป เฮ้ย นี่นะครับผม